สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซเฟสเลิฟทาโร่นะคะ แล้วก็สวัสดีคนธาตุลมทุกๆคนนะคะ คนธาตุลมก็รวมไปถึงราศีเมถุนตุลกุมด้วยนะคะ เรามาดูความรักในเดือนเมษายนของคุณ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ความรักของคนธาตุลมนะคะ ความรักของคนธาตุลมเดี๋ยว ความรักของคนธาตุลม มีความเห็นอกเห็นใจ มีความสงสารกัน มีการเริ่มต้นใหม่ด้วย มีการเริ่มต้นใหม่ของบางคนบางท่าน ว้าว คุณอาจจะได้เริ่มต้นใช้ชีวิตความรัก สันติภาพเมื่อกี้คือการเห็นอกเห็นใจกันให้อภัย นี่ก็คือสันติภาพก็คือ เอ่อ ความสงบ คุณอาจจะได้เริ่มต้นใช้ชีวิตใน ในแบบที่คุณต้องการ คุณอาจจะหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ ที่มันแย่ๆนะ คนธาตุลมที่ผ่านมาไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงนะ แต่ในเดือนเมษายนนี้คุณจะจิตใจแบบอ่อนโยนมากขึ้น แล้วสถานการณ์ต่างๆมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดี เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ให้อภัย แล้วก็พักศึกพักสงคราม ถ้ามันมีประมาณนั้นนะ คุณจะได้พักศึกพักสงคราม มีความสุขมากขึ้น เห็นไหมความรัก love แล้วก็ blessing คนธาตุลมในเดือนเมษายนนี้แม่หมอเห็นถึงความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่พร้อมจะให้อภัย แล้วก็คุณจะได้เจอกับความรักที่ดี ความ ความรักที่คุณได้ขอไว้อะ คุณขอความรักในรูปแบบไหนอะ ทั้งชีวิตของคุณคุณปรารถนาความรักแบบไหน ในเดือนเมษายนนี้คุณจะได้ความรักแบบนั้น แบบที่คุณปรารถนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพร และมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้เจอด้วย เดือนเมษายนนี้แม่หมอเห็นถึงช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ดีของคุณที่คุณจะได้มีความสุขสักที คุณจะได้เจอคนที่ทำให้คุณได้มีความสบายใจ หรือแม้กระทั่งคนเก่าเขาก็จะเข้าใจ คือสรุปแล้วความรักของคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นโสดหรือไม่โสดนะ มันจะเป็นความรักที่ดีมากๆ ความรักที่คุณปรารถนา ความรักที่คุณโหยหามาเนิ่นนาน ถึงเวลาแล้วเป็น divine timing ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอความรักแบบนั้นนะคะ แล้วก็มาให้ไพ่ทาโร่ช่วยบอกต่อ ว่าในเดือนเมษายนนี้ความรักของคนธาตุดิน คนธาตุดิน เมถุนตุลกุม เป็นยังไงกันบ้างคะ Judgment Page of Coins นั่นแหละมันเหมือนการได้เริ่มต้นใหม่ มันเหมือนการได้เริ่มต้นใหม่ การได้เป็นคนใหม่ การได้เป็นตัวตนใหม่ ได้พัฒนาได้วางแผนชีวิตได้ดียิ่งขึ้นน่ะ การได้ฟื้นคืนชีพ ได้มัน ได้ไม่มีความสุขอีกครั้งหนึ่งในเดือนเมษายนนี้แน่นอนนะ เดทเนี่ยไง มัน มันมีอาการของการที่คนที่จบหรือมีการเปลี่ยนแปลงจากบางสิ่งบางอย่าง จากสถานการณ์บางอย่างมา ราชินีถือเหรียญนะคะ สวยงาม Judgment ก็ออกมาอย่างที่บอก Death กับ Judgment เนี่ยมันเป็นการจบและการเกิดใหม่ คุณจะได้มีตัวตนใหม่ The Star ดีมากเลย ว้าว Ten of Coins ในเดือนเมษายนนี้อย่างที่บอกไปคนธาตุลม คนธาตุลม เมื่อกี้ เอ่อ คนธาตุลมเมถุนตุลกุม ที่เห็นเห็นเลยนะ คุณ คุณจบจาก จากบางอย่าง คุณได้มีการเปลี่ยนแปลง คุณได้ transform ตัวเอง มันเหมือนเป็น เป็นการรอคอยมาเนิ่นนาน และอย่างที่แม่หมอบอกไปว่าคุณขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอต่อสิ่งใดก็แล้วแต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณในช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่คุณจะได้รับ ที่พึงจะได้รับ ความหวัง ความมั่นคง การอยู่สุขสบาย การได้มีครอบครัว คุณจะได้เจอคนที่เขาสามารถที่จะสร้างครอบครัว ดูแลครอบครัว ดูแลคุณได้ ไปกับคุณได้ พร้อมที่จะมีอนาคตร่วมกัน แล้วมันเป็นอะไรที่ดูจริงจังมากๆ คุณแอบหวังอยู่ในใจ พลังงานของคนโสด คุณแอบหวังอยู่ในใจนะ แล้วคุณจะได้ดั่งหวัง คุณจะได้เจอคนที่ดี คุณจะได้เจอคนที่คุณคิดไว้เลยแหละ ส่วนคนที่ไม่โสด เขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คือสิ่งที่คุณรอคอยว่า เออ เขา เขาจะเปลี่ยนตัวเองได้มั่งไหม อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เปลี่ยนแล้วนะ แต่เขาไม่ยอมเปลี่ยนเลย อะไรอย่างเงี้ย ในเดือนเมษาเนี่ย เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี เขาจะรักครอบครัวมากขึ้น แล้วเขาก็จะพยายามทำทุกวิถีทางให้ครอบครัวได้ประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่ง เป็นอะไรที่ดีที่สุด ดีที่สุดในความรักที่หมออ่านมาเลยนะเนี่ย คนธาตุลมเนี่ย เดี๋ยวให้ไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติม ถ้ามีกระดิ่งอะกดไปหลายรอบแล้ว The Hermit สามเหรียญนะคะ แล้วก็สี่ถ้วย แล้วก็อัศวินถือถ้วย ไอ้ถือเหรียญ ว้าว หนึ่งถ้วย คนธาตุลมคุณจะเจอความรักที่มีความสุขใจมากๆ คุณจะเจอความรักที่มีความสุขใจ คุณจะเจอความรักที่ เอ่อ ดูที่ใต้สำรับเป็นอัศวินถือถ้วยเนี่ย คนคนนี้จะตอบโจทย์ทุกอย่างเลย จะทำให้คุณได้มีความสุข ทำให้คุณได้ยิ้มได้ ทำให้คุณได้หันกลับมาแต่งตัว หันกลับมาสวยมาหล่ออีกครั้งหนึ่ง เขาดูมีพลัง ดูมี energy ที่ส่งต่อมาให้คุณเนี่ย มันเป็นพลังงานของความรักที่ดี ถ้าเป็นคนโสด คุณก็เฝ้ารอคอยว่าเออเมื่อไหร่จะเจอคนที่เขาใช่นะเนี่ย เมษายนเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะเจอคนที่ใช่ คุณจะเจอคนที่คุณร้องขอแน่นอน ส่วนคนไม่โสดก็อย่างที่บอกไปเขาจะขยันทำงานมากขึ้น เขาจะเก็บตังค์มากขึ้น เขาจะสร้างความหวังให้กับครอบครัวได้ดียิ่งขึ้น ในสิ่งที่ผ่านมาสำหรับคนไม่โสดนะ คุณเจอความเบื่อหน่ายกับนิสัยเขา คุณเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ แต่ในเมษาเนี่ยแม่หมอเห็นว่า คุณจะเลิกเบื่อ เพราะเขาจะเปลี่ยนตัวเอง เขาจะหันกลับมารักครอบครัว หันกลับมารักคุณมากขึ้น ทำงานมากขึ้น มีการวางแผนในการใช้ชีวิต วางแผนเกี่ยวกับครอบครัว อนาคตของครอบครัวมากขึ้นนะคะ ได้พูดได้คุย ได้ สื่อสาร ได้ได้มีปฏิสัมพันธ์กันน่ะ ดียิ่งขึ้น แล้วโอกาสที่จะพัฒนาไปในทางด้าน เอ่อ การได้สินทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างดีเลย ถ้าได้คบกัน ถ้าได้อยู่ด้วยกัน ถ้าตกลงปรงใจแล้วเนี่ย มีแต่เงินเงินเงินเข้ามาแน่นอน ที่แม่หมอเห็นนะ มีแต่เงินเงินเข้ามาแน่นอน มันจะไปในทิศทางที่ดีที่สุด แล้วก็ดูมีความสุข คนธาตุลม เมถุนตุลกุม คุณจะมีความสุขในเดือนเมษายนนี้ รอรับได้เลย รอรับได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำพาความรักที่ดีมาให้กับคุณนะ ขอให้ไพ่สำหรับนี้แนะนำเพิ่มเติมสามใบนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตน ไพ่อยากจะบอกให้คุณอ่อนน้อมถ่อมตน ก็คือถ้าถ้าบางคน ถ้าบางคนรู้สึกว่า เป็นคนที่ไม่กลัวใครอะไรอย่างเงี้ย ก็ไพ่ก็อยากจะแนะนำก็อ่อนโยนบ้างก็ได้อะไรอย่างงี้ไม่ไม่จำเป็นจะต้อง หรือคุณเป็นคนที่พูดกระโชกโฮกฮาก หรือว่าเป็นนิสัยของคุณอยู่แล้วพูดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะต้องอ่อนลงบ้างอะไรลงบ้าง ที่ไพ่อยากจะบอก แล้วเขาคนนี้ก็อาจจะเป็นราศีสิงห์ได้นะคะ แล้วก็เปิดใจของคุณให้กว้างขึ้นนะ เปิดใจของคุณให้กว้างขึ้น คนคนนี้อาจจะอยู่ในราศีตุลได้นะคะ แล้วก็พูดในสิ่งที่คุณต้องการ พูดในสิ่งที่คุณต้องการ นี่เกิดราศีเมถุนนะคะ เขาอาจจะราศีเมถุนได้ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำกับคุณเลยก็คือว่าคุณจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากขึ้น อาจจะลดตรรกะความคิดของเราลง ความมั่นใจของเราลงบ้างนะคะ กับ กับความ ความรักในช่วงเมษายนนี้ เปิดใจของคุณให้กว้างขึ้น คุณอาจจะปิดโอกาสหรือ หรือคุณอาจจะผ่านอะไรมา ผ่านความรักที่ไม่ดี หรือเป็นคนที่กลัวความรัก กลัวว่าเขาจะไม่จริงใจนู่นนี่นั่น จงเปิดใจ เปิดใจยอมรับ สิ่งต่างๆที่มันเข้ามา ให้คุณคิดซะว่ามันคือประสบการณ์ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไร คุณ คุณคิดซะว่าคุณจะได้เรียนรู้ คุณจะได้เติบโต ถ้า คุณได้ในสิ่งที่ เอาเอาใหม่ ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย แล้วคุณได้สิ่งที่มีค่า มันเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆ แต่ถ้าคุณปิดโอกาส คุณไม่ได้เปิดโอกาสใดๆเลยเนี่ย สิ่งที่มีค่าก็จะได้ ก็จะวางอยู่กับที่อ่ะ โดยที่คุณไม่สามารถที่จะไปหยิบจับอะไรได้เลย ในสิ่งที่แม่หมอเห็น เพราะว่ามันคือสิ่งดีๆ มันคือเรื่องดีๆแน่นอน ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ จะทำให้หัวใจของคุณได้ ได้พองโต ได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ได้มีความเสถียรอีกครั้งหนึ่ง ได้เข้าใจตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เหมือนการค้นหาตัวตนอีกคนหนึ่งเจอ สิ่งที่คุณจะต้องทำอีกเลยก็คือคุณจะต้องพูดในสิ่งที่คุณต้องการด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่คิดอีกอย่างหนึ่งดันไปพูดอีกอย่างหนึ่งอะไร แล้วมารู้สึกผิดทีหลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วต้องโทรไปเคลียร์ทีหลังอย่างนั้นก็ไม่เอา เราก็ในเมื่อเราต้องการสิ่งไหน แล้วก็พูดออกไปด้วยความอ่อนโยน ด้วยความอ่อนน้อม ในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะ ในวันนี้สำหรับคนธาตุ เอ่อ ธาตุลมเมถุน เมถุนตุลกุมนะคะ ก็เดือนเมษายนนี้ดีมากๆเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาความรักที่ดีที่สุดมาให้กับคุณแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้คุณสมหวังประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลย ไม่เฉพาะความรักนะคะ ในทุกๆเรื่องเลยละกัน ขอบคุณมากค่ะ